สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ นี่ก็คุณครูนิติกรนะครับ จะมาสอนเนื้อหาเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะครับ เรียนพร้อมหรือยังครับ ก่อนเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารของเศษส่วนด้วยเศษส่วนได้นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารของเศษส่วนด้วยเศษส่วนได้ เรามาทบทวนความหมายของเศษส่วนก่อนนะครับ คุณครูมีรูปภาพนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แรงเงาระบายสีสามส่วนนะครับ สามารถเขียนส่วนที่แรงเงาแสดงเศษส่วนจำนวนใดครับ เศษสามส่วนสี่ใช่ไหมครับ ทำไมถึงส่วนเป็นสี่ครับ เพราะว่าเราแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ ที่เศษเป็นสามนะครับ ก็เพราะว่านะครับเราแลเงานะครับไปเท่าไหร่ครับสามส่วนนะครับ เราแรงเงาไปสามส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนก็เลยเป็นเศษสามนะครับ ดูตัวอย่างความหมายของเศษส่วนข้อที่สองครับ จากรูปภาพนี้นะครับ รูปภาพนี้ เขียนแทนด้วยเศษส่วนจำนวนใดครับ แรงเงาไปกี่ส่วนครับ แรงเงาไปสองส่วนใช่ไหมครับ จากทั้งหมดแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันครับ สี่เหลี่ยมรูปนี้ สี่เหลี่ยมรูปนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะครับสามส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นนะครับ จึงสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นนะครับ เศษสองส่วนสามครับนะครับ เศษสองส่วนสามนะครับดูข้อต่อไปครับ อันนี้ยังทบทวนอยู่นะครับ ทบทวนความหมายของเศษส่วน ส่วนที่แรงเงาแสดงเศษส่วนใดครับ อ่า ครูมีรูปสี่เหลี่ยมให้ แรงเงาระบายสีด้วยสีชมพูนะครับ หนึ่งช่องนะครับ จากทั้งหมดมีอยู่ แปด ช่อง แสดงว่าเขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ อีกสักรูปหนึ่งนะครับ รูปสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกันครับ ระบายสีด้วยสีชมพูเป็นหนึ่งส่วนนะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นนะครับเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ นี่ก็คืออยู่ในเรื่องของการทบทวนความหมายของเศษส่วนนะครับมาดูต่อไปครับ ความหมายส่วนกลับนะครับของเศษส่วนนะครับ ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับครูมีตัวอย่างมาให้ให้นักเรียนหาส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับว่าคือจำนวนใดเพราะเหตุใดครับ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปดคือจำนวนใดเพราะเหตุใด นะครับ ส่วนกลับของหนึ่งส่วนแปดคืออะไรครับนักเรียนนะครับยังจำได้ไหมครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษอันนี้ก็คือวิธีคิดลัดนะครับ นะครับส่วนกลับของหนึ่งส่วนแปดก็คือแปดนะครับ แปดถ้าเขียนในรูปของเศษส่วนก็คือแปดส่วนหนึ่ง เพราะว่านะครับเศษหนึ่งส่วนแปดคูณแปดนะครับเศษหนึ่งส่วนแปดคูณกับแปดจะได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งคูณแปดส่วนแปดนะครับหนึ่งคูณกับแปดได้แปดนะครับก็ได้แปดส่วนแปดถ้าตัวเศษและตัวหารตัวเดียวกันนะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งครับ นะครับก็คือส่วนกลับนะครับของเศษส่วนเมื่อมาคูณกับเศษส่วนจะมีผลลัพธ์เป็นหนึ่งนะครับ หรืออีกวิธีนึงก็คือสลับที่ครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับอันนี้คือสลับที่นะครับ เศษหนึ่งส่วนแปดนะครับเศษคือหนึ่งส่วนคือแปดถ้าเราสลับที่ส่วนกลับนะครับก็คือจากข้างล่างไปอยู่ข้างบนข้างบนลงข้างล่างครับตัวเศษ ลงมาเป็นตัวส่วนตัวส่วนขึ้นไปเป็นตัวเศษนะครับ มาดูอีกสักข้อครับ เศษ ส่วนกลับของเศษห้าส่วนเก้าครับ คือจำนวนใดเพราะเหตุใด ให้นักเรียนหาส่วนกลับของเศษห้าส่วนเก้าคือจำนวนใดเพราะเหตุใดครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับสลับที่กันนะครับ ดังนั้น เศษห้าส่วนเก้านะครับมีส่วนกลับก็คือเศษเก้าส่วนห้านะครับเศษเก้าส่วนห้าเพราะว่าเศษห้าส่วนเก้าคูณกับเศษเก้าส่วนห้าแล้วนะครับจะได้ผลลัพธ์ก็คือห้าคูณเก้านะครับส่วนด้วยเก้าคูณห้า เก้า ห้า สี่สิบห้านะครับเป็นเศษสี่สิบห้าส่วนสี่สิบห้านะครับตัวเศษกับตัวส่วนตัวเดียวกันมีค่าเท่ากับหนึ่ง โอเคนะครับความหมายของส่วนกลับของเศษส่วน ทีนี้ครูมีตัวอย่างนะครับตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับ น้ามีขนมฟักทองเศษสองส่วนสามถาด แบ่งให้หลาน คนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดนะครับ จะแบ่งให้หลานได้กี่คนครับ จะแบ่งให้หลานได้กี่คนนะครับนี่เรามาดูเรามาวิเคราะห์ดูนะครับน้ามีขนมฟักทองเศษสองส่วนสามถาดนะครับ แบ่งให้หลานหกคนเออแบ่งให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดจะแบ่งให้หลานได้กี่คนนะครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นะครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นะมีขนมฟักทองสองส่วนสามถาดอันนี้ก็เขียนเป็นเศษสองส่วนสามนะครับ เศษสองส่วนสามเป็นตัวตั้งนะครับแบ่ง นะครับแบ่งคำว่าแบ่งแบ่งเท่าๆกันนะครับแบ่งเท่าๆกันการแบ่งเท่าๆกันก็คือวิธีอะไรครับ คือวิธีหารถูกไหมครับก็คือวิธีหารนะครับ แบ่งให้ใครครับแบ่งให้หลานคนละเท่าไหร่ฮะ คนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดแสดงว่าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนหกถูกไหมครับ หารด้วยเศษหนึ่งส่วนหก นะครับ จะแบ่งให้หลานได้กี่คนก็แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับครูจะมีแผนภาพให้นักเรียนวิเคราะห์ดูก่อนนะครับให้ดูจากแผนภาพก่อนนะครับ เขียนรูปแสดงเศษสองส่วนสามนะครับเศษสองส่วนสามนะครับครูจะเขียนเป็นรูปภาพก่อนแล้วเราค่อยไปต่อในเรื่องของการคำนวณนะครับอันนี้คือเศษสองส่วนสามนะครับแสดงว่า รูปทั้งหมดแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน นะครับสามส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนเศษสองแสดงว่าแรงเงาไปสองส่วนครับหนึ่งส่วน สองส่วนอันนี้ก็คือความหมายของนะครับเศษสองส่วนสามนะครับ ต่อไปครับจากรูปขนมฟักทองเศษสองส่วนสามถาดแบ่งให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดนะครับอันนี้ขนมฟักทองนะครับเศษสองส่วนสามถาดนะนะครับแบ่งให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดนะครับแสดงว่าในถาดเนี้ย ต้องแบ่งเป็นหกส่วนนะครับ ต้องแบ่งเป็นหกส่วนแล้วให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ ครูก็จะแบ่งนะครับนี่เห็นไหมครับครูแบ่งปุ๊บหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนหกส่วนถูกไหมครับ แบ่งได้หกส่วนนะครับแบ่งได้หกส่วนอย่างนี้นะครับแล้วให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกก็คือนี่ครับให้หลานไปอันนี้คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่โอเคไหมครับ อ่าคนที่สี่คนละเท่าๆกันแสดงว่านะครับขนมฟักทองเศษสองส่วนสามถาดเนี่ยแบ่งให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดนะครับเศษหนึ่งส่วนหกถาดจะให้จะแบ่งให้หลานได้ทั้งหมดสี่คนครับ จะแบ่งให้หลานได้ทั้งหมดสี่คนโอเคไหมครับจากรูปภาพนี้คือเราเขียนหาคำตอบโดยการแสดงเป็นรูปภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ สรุปการหาผลหารได้อย่างไรนะครับ สรุปผลหารการหาผลหารได้อย่างไรนะครับก็เป็นเศษสองส่วนสามหารเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับสี่นะครับคือน้ามีขนมฟักทองเศษสองส่วนสามถูกไหมครับน้ามีขนมฟักทองเศษสองแบ่งแบ่งก็คือหารครับแบ่งให้หลานนะครับคนละเศษหนึ่งส่วนหกก็คือหารด้วยหนึ่งส่วนหกจะแบ่งให้หลานได้กี่คนก็คือหารได้สี่คนนะครับตามรูปภาพเมื่อกี้นะครับที่คุณครูได้แสดงให้ดูนะครับ ดังนั้นทีนี้เรามาสรุปครับเนื่องจากครับเศษสองส่วนสามเนี่ยหารเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับสี่นะครับ เศษสองส่วนสามหารเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับสี่นะครับและและนะครับ เศษสองส่วนสามคูณกับหกก็เท่ากับสี่ นะครับนักเรียนมาดูว่าเศษสองส่วนสามคูณหกเท่ากับสี่ได้ได้อย่างไร นะครับคุณครูก็นำสามนะครับนะครับตัดทอนกับหกนะครับนำสามมาหารนะครับระหว่างสามกับหก สามหารสามก่อนครับ สามหารสามได้เท่าไหร่ครับได้หนึ่งถูกไหมครับต่อไปนำสามไปหารหกครับ โดยการตัดทอนนะครับสามหารหกได้เท่าไหร่ครับได้สองถูกไหมครับก็เป็นสองคูณสองนะครับส่วนหนึ่งเราก็จะไม่คิดนะครับเพราะเป็นจำนวนเต็ม สองคูณสองก็ได้ผลลัพธ์เป็นสี่ครับโอเคไหมครับดังนั้นเศษสองส่วนสามหารเศษหนึ่งส่วนหกก็จะเท่ากับเศษสองส่วนสามคูณหกนะครับเพราะต่างก็มีผลลัพธ์เป็นสี่เหมือนกันโอเคไหมครับ ต่างก็มีผลลัพธ์เป็นสี่เหมือนกันดังนั้นนะครับเศษสองส่วนสามหารเศษหนึ่งส่วนหกจึงมีค่าเท่ากับเศษสองส่วนสามคูณกับหกนะครับ นักเรียนดูนะครับว่าเศษหนึ่งส่วนหกกับหกนะครับมันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ ก็ครับการหารเศษส่วนก็คือนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ ทีนี้มาดูววิธีการคำนวณนะครับวิธีการเมื่อกี้เราพิจารณาโดยใช้แผนภาพไปแล้วนี้ครูจะมาลองคำนวณดูนะครับโดยใช้วิธีการคำนวณนะนะครับพิจารณานะครับเศษสองส่วนสามหารหนึ่งส่วนหกนี้ก็คือจากประโยคสัญลักษณ์ที่เราตั้งไว้นะครับตอนแรกก็คือมีขนมฟักทองเศษสองส่วนสามถาดนะครับแบ่งให้หลานคนละเศษหนึ่งส่วนหกถาดก็จะเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นเศษสองส่วนสามหารเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ เศษสองส่วนสามหารเศษหนึ่งส่วนหกการหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนยังจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ครูสรุปให้แล้วนะครับ ก็เป็นเศษสองส่วนสามคูณเศษหกส่วนหนึ่งนะครับ เศษหนึ่งส่วนหกนะครับสลับที่กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษตัวหารนะครับหนึ่งส่วนหกก็กลายเป็นหกส่วนหนึ่ง นะครับอ่า เมื่อได้อยู่ในรูปผลคูณแล้วก็จับคูณให้เป็นผลสำเร็จซะก็ได้เป็นสองคูณกับหกนะครับเศษสองคูณกับหกส่วนเศษส่วนสามคูณกับหนึ่งนะครับส่วนสามคูณกับหนึ่ง นะครับตัดทอนเหมือนเมื่อกี้ครับโดยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือการตัดทอนนะครับก็คือนำสามมาหารครับ นะครับ สามหารสามนะครับสามหารสามเหลือหนึ่งครับ สามหารหกนะครับเหลือสองครับ ก็เป็นเศษสองคูณสองนะครับส่วนหนึ่ง สองคูณสองก็ได้เท่ากับสี่ครับผม ครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งนะครับเศษสามส่วนห้าหารเศษห้าส่วนสาม เศษสามส่วนห้าหารเศษห้าส่วนสามครับการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนทำได้โดย นำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้ง คูณกับส่วนกับเศษส่วนของตัวหารเห็นไหมครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารแสดงว่าตัวตั้งเหมือนเดิมครับตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเศษสามส่วนห้าเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณคูณนะครับส่วนกลับของตัวหารนะครับห้าส่วนสามก็กลายเป็นสามส่วนห้าครับ ก็เป็นนะครับเศษสามส่วนห้าคูณสามส่วนห้า นะครับการคูณเศษส่วนนำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนก็จะได้เป็นสามคูณสามส่วนห้าคูณห้านะครับ สามคูณสามได้เก้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเศษเก้าส่วนยี่สิบห้าครับ ดูข้อต่อไปครับข้อที่สองครับ ข้อที่สองครับเศษเจ็ดส่วนสิบสองหารเศษสี่ส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนสิบสองหารเศษสี่ส่วนห้าเหมือนเดิมครับ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้ง คูณกับ ส่วนกับเศษส่วนของตัวหารนะครับ ครูมีให้อ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารนะครับสั้นๆ ตัวตั้งเหมือนเดิมครับเจ็ดส่วนสิบสองนะครับเศษเจ็ดส่วนสิบสองเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษครับสี่ส่วนห้าก็กลายเป็นห้าส่วนสี่ครับ การคูณเศษส่วนจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนก็ได้เป็นเจ็ดคูณห้าส่วนด้วยสิบสองคูณสี่ครับ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า สิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปดนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ เศษสามสิบห้าส่วนสี่สิบแปดครับนักเรียน เป็นไงบ้างครับ จากการที่ คุณครูทำแบบฝึกหัดให้นะครับสองข้อนะครับนักเรียนก็ไปทำต่ออีกนะครับ สำหรับเนื้อหาการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจกลับมาดูนะครับคลิปการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ